เพื่อเฉลิมฉลองการเป็น พี พี วี ยอดขายอันดับหนึ่ง โตโยต้าขอแนะนำรถรุ่นพิเศษ FORTUNER COMMANDER สะท้อนตัวตนของผู้นำที่ได้รับการยอมรับ สมรรถนะแรงเร้าใจ พร้อมตอบสนองทุกการตัดสินใจของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่พร้อมให้คุณทำหน้าที่ของผู้นำได้อย่างมั่นใจ FORTUNER COMMANDER ไม่ใช่ผู้นำทำไม่ได้ ผลิตจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งพัน คัน เป็นเจ้าของก่อนใครได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้า